โอ้โห ไอเดียนี้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เพิ่งเคยเห็นที่วัดนี้ละค่ะ และสเก็ตข่าวต่อมานะคะ เราไปติดตามเรื่องการเสวนาเกี่ยวกับมังคุดค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีรสชาติหวานอร่อยถูกใจแล้วเนี่ยผลการวิจัยก็ยังพบนะคะว่ามังคุดเนี่ยมีประโยชน์เชิงสุขภาพอีกมากมาย และภายหลังการเสวนาก็มีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกใช่ไหมคะพริตตี้มังคุดแสนสวยคนนี้นะคะ เธอพยายามจะปอกเปลือกมังคุดเพื่อจะมาโชว์ แต่ว่าปอกอย่างไรก็ปอกไม่สวยสักทีนะคะ จนคุณโซบีคาดาราสาวก็มาอธิบายวิธีการปอกเปลือกมังคุดแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่เลอะมือด้วยค่ะ
ก็เราก็เอานิ้วโป้งเนี่ยค่ะ กดไปตรงจุกนี้นะคะ พอเขาบุบแล้วก็ แงะออกมา แล้วก็ค่อยๆฉีกเปลือกออกอะค่ะ